คำสั่งสอน ที่ให้ พระพรเห็นไหม แต่ส่วนมากเราไม่อยากให้ใครมาสอนเราแต่นี่พระเจ้าสอนพระเยซูสอนสาวกของพระองค์ นะคะดิฉันพูดไปแล้วมนุษย์ไม่ชอบให้ใครมาสอน เราก็เคยเป็นมาก่อนไม่ค่อยฟังหรอก แต่พอผ่านไปพอลูกเราไม่ฟังเราเราเหมือนกันเลยนะคนเราเนี่ยชอบมั่นใจในตัวเองพอใจในสิ่งที่ตัวเองคิด คำสั่งสอนที่ให้ พระพรมาวันนี้นะคะเป็นคำสอนที่มาจากพระเจ้า สอนสาวกเราทุกคนเป็นสาวกของพระเจ้ายัง เป็นสาวกของพระเยซูเอาง่ายๆ พระเจ้าอยู่เบื้องบนใช่ไหมแต่พระเยซูมาเกิด เมื่อเช้านี้ดิฉันได้คำคำหนึ่งยังมีควันหลงวาเลนไทน์นะ เนี่ยยังมีชุดเสื้อแดงสวยๆของอาจารย์ปุ๊เสื้อแดงอาจารย์อัง ดิฉันแดงมาหลายแดงแล้ววันนี้แดงไม่ไหวยืนอยู่นานเดี๋ยวกล้องมันแสบตา <laughs> ก็เลยวันไหนถ้ายืนนานไม่ใส่สีแดงมันแสบ <laughs> ก็เลยบอก พระเยซูรักเราเท่าชีวิต แต่เรารักพระเจ้านิดเดียว สโลแกนใหม่เพิ่งเกิดมาเช้านี้เอง คุณคิดว่าคุณรักพระเจ้ามากกว่าพระเจ้ารักคุณหรือพระเจ้ารักคุณมากกว่าเรารักพระเจ้า นั่นน่ะสิเรื่องจริงอ่ะอย่ามาอ้างเขาเรียกอย่ามาเขาเรียก อุ้ยเนี่ยรักพระเจ้านะทำนู่นทำนั่นทำอะไรให้เยอะแยะโอ้โหที่เราทำไปน่ะตีดเดียวใช้คำว่าตีดเดียว กับที่พระเจ้า ดิฉันจะดูตอนที่พระเยซูจะไปถูกตรึงนี่ดูไม่ได้ร้องไห้ทุกทีอ่ะ โอ้นั่นแหละพระเจ้าสละชีวิตเพื่อเรารักเรา แต่ที่เราทำให้พระเจ้านิดทำให้พระเจ้าหน่อยลงทุนนิดลงทุนหน่อยโอ้โหหมดไปหลาย นะบางคนจ่ายไปเยอะ ทั้งชีวิตเรายังตอบแทนพระองค์ไม่ได้เลย ที่พระองค์มาช่วยเรา มาดูคำสอนที่มีฤทธิเดชนะคะหลังจากที่พระพรของพระเจ้าบอกพระองค์จะให้พรกับทุกคนที่ ฟัง แต่ถ้าวันนี้ฟังคำสั่งสอนนี้แล้วไม่อยากได้ไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรพระเจ้าไม่บังคับใจใคร พระเจ้าไม่บังคับใจใครจริงๆดิฉันรู้ดิฉันก็เคยเป็นคนดื้อมาก่อน ไม่ใช่ว่าว่านอนสอนง่ายนะไม่ใช่ แต่ พอมาเชื่อพระเจ้าอ่านพระคำนำมาใช้ให้เกิดผล ดิฉันดื้อขนาดไหนบางที เราคิดว่าพระเจ้านะน่าจะตามใจเรา <laughs> เรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้แทนที่เราจะตามน้ำพระทัยพระเจ้าแต่ตอนนี้กลับใจแล้วนะคะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ย ยิ่งดื้อยิ่งเจ็บน่าไปเหมือน ชนชาติอิสราเอล พันธกิจมีฤทธิเดชประการแรกเลยค่ะหลังจากคำสั่งสอน วันนี้น่ารักมากเลยคนทำก็น่ารักเนี่ย <laughs> ตัวอักษรตัวหนังสือพันธกิจที่มีฤทธิเดชพระองค์จะให้กับใครคะ พระองค์จะให้กับใคร ให้กับผู้รับใช้ของพระองค์เนี่ยเห็นน้องๆรับใช้พระเจ้ากันนะดิฉันก็เราก็ ประเภทไม่ใช่14กุมภาแล้ว14เมษา <laughs> ที่อาจารย์อังพูดเราต้องยอมรับนะ14กุมภาเขาจะทำอะไรก็ทำเพราะเรามันบอกตรงๆอะ <laughs> ยอมรับ14เมษา แต่รู้อย่างเดียวว่าพระเจ้ารักหนู เนี่ยพูดกับพระเจ้าต้องอายุเท่าไหร่ก็ยังเป็นหนูอยู่นะ <laughs> พระเจ้ารักลูกอ่ะพระเจ้ารักลูกแน่นอนแม้ รักอื่นใดไหนจะเท่าพระเจ้ารัก ท่องไว้เลย คนอื่นเนี่ยพอเราโอ้เท่านี้โอ้ หมดสภาพแล้วก็ไม่มีใครรักนะเวลาสวยสดงดงามมีคนรักเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่ถ้าเราเป็นสาวกของพระองค์ ทุกคนสมัครเป็นสาวกของพระเยซูหรือยัง มั่นใจไหมเดี๋ยวดูพระคัมภีร์ว่ามีอะไรที่เรายังไม่กล้าทำให้พระเจ้าบ้าง มัทธิวบทที่10ข้อ1นะคะจากพันธกิจมีฤทธิเดช มาจากพระคัมภีร์ล้วนๆค่ะ มัทธิวบทที่10ข้อ1บอกว่าไง พระองค์ทรงเรียกสาวก <laughs> กวักมือ พระองค์ทรงเรียกสาวก12คนของพระองค์มาแล้วประทานสิทธิอำนาจให้พวกเขา ขับผีโสโครก ออกได้ และทรงให้รักษาโรคและความเจ็บป่วยทุกอย่างให้หายได้ เป็นไงใครเอเมนก็ได้เลยนะ อย่าเข้าใจผิดนะ อะไรคริสเตียนมีผีเข้าด้วยเหรอเอาคนมีผีเข้ามาหา ทำไมต้องอธิษฐานเสียงดังน้องเลเนี่ย double เลย <laughs> ถ้าน้องเลอยู่กลุ่มไหนกลุ่มนั้นดัง <laughs> ไม่ได้แซวนะเรื่องจริงน้องอาร์ต <laughs> เราคุยกันต่อหน้า เนี่ย พระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับคนที่เชื่อฟัง โอ้ไม่เอาอะขอเชื่อพระเยซูอย่างนี้แล้วไปเช้าเย็นเอ้ยมาวันอาทิตย์แล้วกลับบ้านพอแล้วไม่เอาอะไรหรอก พระองค์ก็ไม่ว่า แต่คนที่จะเป็นคริสเตียนแท้หรือไม่แท้เนี่ยมันอยู่ที่ชีวิต เป็นไงคะมีอะไรคะน้องโดนัทโอ้โหดีไหม สิทธิอำนาจให้พวกเขาขับผีโสโครกออกได้และทรงให้รักษาโรคและความเจ็บป่วยทุกอย่างให้หายตอนเป็นคริสเตียนมา10 กว่าปีดิฉันไม่เคยไปอธิษฐานเห็นใครผีเข้าดิฉันหลบเลย จริงเพราะเราตอนนั้นเรายังไม่ได้เชื่อ ว่าการเป็นคริสเตียนเนี่ย พระเจ้าจะให้สิทธิอำนาจพิเศษ แต่ทำไมคนเหล่านั้นไม่ได้รับเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะไม่รับ เพราะไม่เอาพอแล้วแค่นี้ภาษาแปลกๆก็ไม่เอานะมันไม่น่ามันไม่สวยอ่ะมันไม่น่ารักอ่ะ เราก็ไม่ยอมรับพอเรายังไม่ยอมรับเราก็ได้แค่ความรอด เชื่อเพื่อรอดเท่านั้นเอง ต้องโฟกัสให้ตรงประเด็นหน่อยนะคะ หลายคนเป็นคริสเตียนแล้วยังไม่รู้ว่าการเป็นคริสเตียนเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อสบายใจ มีคนตอบคำถามเพื่อมีความสุขเห็นเขามีความสุขเห็นโอ้ครอบครัวเขามีพระพรฉันก็เลยพาสามีมาเพื่อจะมารับพระพรไม่ใช่แค่รับพระพรอันนั้นเป็นฝ่ายกายภาพฝ่ายโลกนี้แต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดรับความรอด ดูข้อต่อไปนะคะ มัทธิวบทที่10ข้อ5ข้อ6ไปข้อ5ข้อ6เลย พระเยซูจะพูดกับเขาว่าไงถูกนะคะ12คนนี้พระเยซูทรงใช้ให้ออกไปและมีรับสั่ง พวกเขาว่าอย่าไปยังที่อยู่ของพวกต่างชาติและอย่าเข้าไปในเมืองของชาวสมาเรีย แต่ว่าจงไปหาแกะหลงของวงวานอิสราเอลนั้นดีกว่า พระเยซูก็สั่งนะยุคนั้น ยังใช้แค่12คนแต่ตอนนี้ในโบสถ์เราเกิน12คนแล้ว ใช้ให้ออกประกาศ ออกไป พระองค์อยากใช้เราทุกคนนั่นแหละ คุณเชื่อไหมเอเมนไหมคุณอัศจรรย์คุณเชื่อไหมว่าพระเจ้าจะใช้คุณได้ เอเมนไหม อัศจรรย์ชื่อนี้ ชื่อตั้งแต่เกิดนะไม่ได้มาเปลี่ยนให้เข้ากับ บรรยากาศนะ <laughs> ไม่ใช่อินเทนด้วยแต่ก่อนเขาเล่าให้ดิฉันฟังว่าโอ้ยชื่ออะไรก็ไม่รู้อัศจรรย์ แต่เดี๋ยวนี้ชอบไม่ชอบ <laughs> เดี๋ยวนี้ชอบแล้วชื่ออัศจรรย์ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าจะใช้เรา ดิฉันพูดอย่างเงี้ยไม่ได้พูดเองนะ เวลาพระเจ้าบอกให้พูดอะไรหรือคิดอะไรขึ้นมา พอพูดแล้ว เกิดอะไรขึ้นพระเจ้ารับรอง ให้เป็นจริง พระเจ้าจะรับรองถ้อยคำผู้รับใช้ของพระองค์ให้เป็นจริง ดูข้อต่อไปนะคะมัทธิวบทที่10ข้อ7ข้อ8บอกว่าไงจงไปพลางประกาศพลางว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว แผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วใกล้แล้วนะโลกกำลังจะระเบิดแล้วนะสงครามทุกจุดทุกหย่อมหญ้า จงรักษาคนเจ็บป่วยให้หายจงทำให้คนตายแล้วเป็นขึ้นจงทำให้คนโรคเรื้อนหายสะอาดและจงขับผีออกท่านทั้งหลายได้รับเปล่าๆก็จงให้เปล่าๆพี่น้องฟังข้อนี้ดีดิฉันมาเป็นคริสเตียนใหม่ๆมีพี่มีรุ่นพี่อยู่สมาชิกโบสถ์นี่แหละสวยหุ่นเพรียวผมยาวเก่งมากเป็นเลขาก็ทำงานเป็นเลขา ได้ยินคำนี้เขาเป็นพยานทีไรเขาจะบอกเราได้รับเปล่าๆเราต้องให้เปล่าๆพระคัมภีร์เราก็อ่านนะแต่เราไม่ค่อยเก็ตแต่เวลาเขาเป็นพยานแล้วก็โอ้ ตั้งแต่อธิษฐานเผื่อขับผีอะไรต่ออะไรหลังจากที่เชื่อในฤทธิเดชของพระเจ้าแล้วนะคะดิฉันเป็นคริสเตียน โอ้ไม่ใช่เป็นปุ๊บได้ปั๊บนะเป็นสิบสิบปีอ่ะกว่าจะยอมถ่อมตัวลงให้เขาอธิษฐานเจิมให้อ่ะ แต่ก่อนก็แบปติสต์เขาก็สอนให้เชื่อพระคัมภีร์รักซึ่งกันและกัน ดูแลกันและกันก็ ให้มั่นใจอ่านพระคัมภีร์เรียนพระคัมภีร์แต่เขาไม่เคยบอกว่า มีฤทธิเดช ในพระคำ หรือว่าภาษาแปลกๆบัพติศมาจริงๆคริสเตียนที่ครบสมบูรณ์มีอยู่ในพระธรรมกิจการนี่แหละดิฉันไม่ได้จดมาแต่รู้ว่าหนึ่ง จะเป็นคริสเตียนสมบูรณ์แบบ ประการแรกคือ อันนั้นมันประการท้ายๆแล้วบังเกิดใหม่ค่ะ พระคัมภีร์ข้อเดียวมี3เรื่องในข้อเดียวเลย รู้สึกจะกิจการบทที่2ไปแล้วเนี่ยแล้วก็2บังเกิดใหม่แล้วไง รับบัพติศมาด้วยน้ำจากนั้นรับ ของประทานโดยบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ของเราเนี่ยเอาแค่2ไง ไม่รับข้อ3แต่เผอิญพระเจ้าก็เรียกดิฉันให้ไป พบกับเพื่อนที่เขาเชื่อเรื่องฤทธิ์เดช แล้วเขาก็บอกให้เรา รับตอนนั้นเราก็ถ่อมใจลง <laughs> ไม่ อย่า ไม่ใช่อย่างนั้นนะถ้าเราไม่ถ่อมใจเราก็ไม่ได้ จนวันนี้แต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเติมเพิ่มให้ขอบคุณพระเจ้า เมื่อเราได้รับแล้วเราไม่ใช่เอาสิ่งที่พระเจ้าให้มาไปทำมาหากินนะ <laughs> ใช้คำเนี้ยดิฉันก็เลยคิดถึงข้อนี้ว่าได้รับเปล่าๆก็จงให้เปล่าๆไม่ใช่วิทยาคมในพระคัมภีร์ใช่ไหมอยากได้วิชานี้จากสาวกอยากจะเอาไปทำมาหากินไม่ได้นะคะ พระเจ้าให้เราเปล่าๆคิดเงินเราหรือเปล่าไม่ได้คิด เราก็ต้องอธิษฐานให้เขาโดยไม่ต้องคิดค่าเงิน สักบาทเดียวก็รับไม่ได้เพราะเราไม่ได้ซื้อไม่ได้ไปเรียนเสียเงินแต่พระเจ้าเจิมให้เรานี่แหละก็เลยทำให้คิดถึงเพื่อนรุ่นพี่ท่านนั้นนะขอเอ่ยชื่อก็ได้เผื่อจะได้เจอเขา ไม่ได้พบนานมากแล้วพยายามเสิร์ชหาในเฟซก็ไม่เห็นเขาก็ชื่อคุณนารีชัยคำ เมื่อก่อนบ้านเขาอยู่แถวใกล้ๆสะพานพุทธช่วงนั้น ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าให้เราเปล่าๆเราก็ต้องให้คนอื่นเปล่าๆไม่คิดโอ้ แต่เราเดินทางไปถ้าผู้รับใช้เดินทางไปหาใครคนนั้นจะต้อนรับมันก็เรื่องหนึ่งแต่ไม่ใช่ไปรับเงินเป็นค่าตอบแทน นี่คือข้อคิดสำหรับ สิทธิ ที่พระเจ้าให้นะคะที่บอกว่าพันธกิจมีฤทธิ์เดช ไม่ใช่พันธกิจ ไม่ได้คิดว่าจะได้รับอะไรจากพระเจ้า บางที แต่ก่อนเนี่ยเราเน้นมากในโบสถ์แบปติสต์จะเน้นเรื่องความรัก เน้นเรื่องความรักว่าต้องรักซึ่งกันและกัน แต่ถ้าทุกวันนี้พระเจ้าให้เรารู้เพิ่มว่าเราจะได้รับมากกว่านั้น ขอบคุณพระเจ้าถึงไหนแล้วคะเนี่ยประการที่2ต่อแล้วข้อ มี4ประการวันนี้